2เหรียญหายากดูก่อนใช้ราคารับซื้อสูงถึงหลักพัน กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับรวมถึงการให้ข้อมูลความรู้นะครับ2เหรียญหายากราคาหลักพันนะครับดูก่อนใช้นะครับเพราะว่า2เหรียญนี้เป็น2เหรียญที่ ผมเจอได้บ่อยนะจาก FC ทางบ้านนะครับบางคนบอกโอ้โหพี่ประกาศรับซื้อเหรียญแต่ละอย่างหาโคตรยากเลยนะครับบางคนก็บอกว่าโอ้โหรับซื้อบางเหรียญเนี่ยไปอยู่กับนักสะสมหมดแล้วบ้างบางคนก็บอกว่าโอ้โหพี่รับซื้อแต่เหรียญหายากนะครับวันนี้นะครับ จะมาประกาศรับซื้อเหรียญที่ยังพอหาได้อยู่ ยังพอหาได้จริงนะครับในชีวิตประจำวันนะครับซึ่ง2เหรียญนี้ทางเพจเราพบค่อนข้างบ่อยพบบ่อยมากๆนะครับคือดูก่อนใช้นะครับเพราะว่า2เหรียญนี้ก็มีหลงเหลืออยู่ในตลาดปัจจุบันนะครับถามว่าหายากไหมหายากแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับเมื่อเทียบกับเหรียญอื่นๆที่ทางผมประกาศรับซื้อมาถ้าพร้อมแล้วไปรับชมเลยครับ เริ่มจากเหรียญแรกก่อนนะครับ เหรียญแรกครับเป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2556 ครับเห็นอะไรไหมครับ ดูอีกทีเห็นอะไรยัง เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2556 บล็อกพระเศียรตรงนะครับดูนะครับ นี่เศียรตรงไหมครับ หรือพลิกจากหลังมาหน้า อันนี้เป็นเหรียญ1บาทปี56บล็อกพระเศียรตรงนะครับ ก็ เหรียญ1บาทปี56เนี่ย มีจำนวนการผลิตสูงถึงหลักพันล้านเหรียญนะครับซึ่งมีจำนวนการผลิตที่เยอะมากๆนะครับดังนั้นทางเพจเราเนี่ยก็พบเจอได้บ่อยและที่สำคัญเหรียญนี้นะครับยังพบเจอได้ตามร้านอาหารร้านขายกาแฟตามแอปส่งอาหารต่างๆนะครับเหรียญนี้ยังสามารถพบเจอได้จริงนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมครับถ้าถ่ายกับกระจกมันจะออกมารูปลักษณ์แบบนี้นะครับก็คือพระเศียรตั้งก้อยตั้งเห็นไหมครับด้านพระเศียรหันขึ้นด้านก้อยก็หันขึ้นเช่นเดียวกันดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับด้านพระเศียรตั้งขึ้นด้านก้อยก็หันขึ้นเช่นเดียวกันถ้าใครมีเหรียญแบบนี้นะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลเห็นขอบเหรียญไหมครับ ดูนะ ขอบเหรียญต้องไม่มีการเจียการตัดแต่งนะครับเพราะว่าปัจจุบันสมัยนี้มีพวกมิจฉาชีพนะครับได้ทำการนำเหรียญ2เหรียญมาเจียแล้วก็มาประกบกันนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงหากเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีความชำนาญเรื่องนี้มากพอนะครับขอให้เพื่อนๆอย่าไปซื้อตามตลาดนัดมาขายผมเด็ดขาดเพราะว่าคุณอาจจะเจอของเก๊ของปลอมของก๊อปของเลียนแบบได้นะครับหาในชีวิตประจำวันก่อนนะครับเพราะเหรียญแบบนี้พบเจอได้ง่ายพบเจอได้ทั่วๆไปนะครับไม่ได้หายากอะไรมากมายนะครับก็ถ้าใครมีส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับก็ รับซื้อจริงแน่นอนถ้าคุณมีแบบนี้นะครับพระเศียรตรงเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับเห็นไหมครับด้านพระเศียรจะหันขึ้นส่วนด้านก้อยก็หันขึ้นเหมือนกันเขาเรียกเหรียญ1บาทพระเศียรตรงนะครับเหรียญอย่างนี้นะครับเป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่า error coin นะครับหรือเรียกว่าเหรียญตลกคือถ้าเป็นบล็อกธรรมดาเนี่ยจะเป็นพระเศียรกลับแต่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับสภาพสวยๆก็ราคาหลักพันอยู่นะครับอีกเหรียญหนึ่งครับเป็นเหรียญบาทเหมือนกันนะครับแต่เหรียญนี้เป็นของเหรียญบาทปี57นะครับปี57เนี่ยก็จำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นพระเศียรตรงนะครับโดยเหรียญธรรมดาคือพระเศียรกลับเหรียญพระเศียรกลับเนี่ยยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับเพราะว่าหาง่ายนะครับแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญของ1บาทรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2557นะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับก็ใครมีส่งรูปมาประเมินราคาที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับก็วิธีดูก็ส่องกับกระจกอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ด้านพระเศียรจะหันขึ้นด้านก้อยก็จะตั้งขึ้นเหมือนกัน โอเคดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับคือต้องเป็นเหรียญตลกจากกองกษาปณ์นะครับไม่ใช่คุณผลิตมาเองไม่ใช่นะครับอันนี้นะครับเป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2557นะครับก็ถ้าใครมีส่งรูปมาขายได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับทางร้านยังรับซื้ออยู่นะครับก็ดูดีๆนิดนึงนะครับพระเศียรตรงคือดูนะพระเศียรตรงไม่ใช่ว่าพลิกกลับอย่างนี้พระเศียรตรงมีน้องๆหลายคนเข้าใจผิดขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับไม่ใช่เหรียญหายากแต่อย่างไรนะน้องๆพลิกมาอย่างนี้บอกพี่นี่พระเศียรตรงไม่ใช่นะครับพระเศียรตรงคือ ยอดด้านพระเศียรกับด้านก้อยต้องหันไปในทิศทางเดียวกันดูนะครับพระเศียรตั้งขึ้นเห็นไหมตั้งขึ้นเห็นไหมครับดูด้านก้อยเห็นไหม ด้าน JD กับด้านพระเศียรต้องหันไปในทิศทางเดียวกันถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ อันนี้เขาเรียกเหรียญพระเศียรกลับนะครับด้านพระเศียรกับ JD ไม่ตรงกันนะครับเหรียญพระเศียรกลับยังไม่ได้รับซื้อนะครับคือเป็นเหรียญบล็อกธรรมดาไม่ได้หายากอะไรแต่พระเศียรตรงเนี่ยเป็นเหรียญที่นักสะสมเขาชอบเล่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่คลาสสิกที่สุดในเหรียญตลกนะครับแล้วก็มีอัตราการปลอมแปลงน้อยกว่าเหรียญแบบอื่นๆนะครับพวก หลังแบบหรือว่าพวกด้านก้อยด้านเศียรสองด้านอย่างเงี้ยอันนี้เริ่มมีอัตราปลอมสูงแล้วนะครับแต่พระเศียรตรงยังพบเจออัตราปลอมค่อนข้างน้อยกว่าและที่สำคัญเนี่ยก็ โดยภาพรวมถือว่าดูง่ายที่สุดนะครับในบรรดาเหรียญตลกก็ วิธีดูนะครับถ้าพลิกเป็นวิดีโอดูนะครับเห็นไหมครับต้องพลิกข้างนะครับแบบนี้นะครับจะเป็นพระเศียรตรงนะครับไม่ใช่พลิกกลับหัวนะพลิกกลับหัวยังไงมันก็ตรงอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเหรียญ หาง่ายมันมีเยอะนะครับก็พลิกข้างนะครับถ้าเป็นวิดีโอต้องพลิกข้างแบบนี้นะครับถ้าถ่ายกับกระจกนะครับด้านก้อยกับด้านพระเศียรต้องขึ้นเหมือนกันเห็นไหมครับด้านก้อยกับด้านพระเศียรต้องขึ้นเหมือนกันเห็นไหมครับ โอเคถ้าใครมีแบบนี้ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลอีกเหรียญหนึ่งครับตอนนี้ก็ยังเจอการถามที่เยอะอยู่นะครับก็ถ้าใครเป็น FC ผมน่าจะรู้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ใช่นี่ก็อาจจะไม่รู้นะครับเหรียญบาทครุฑปี17ครับโอ้โหเหรียญนี้ถามกันเช้าสายบ่ายเย็นยันดึกเลยนะครับเหรียญนี้ถ้าเป็นพระเศียรกลับดูนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ทางร้านไม่เคยประกาศรับซื้อนะครับทางร้านรับซื้อเนี่ยถ้าเป็นเหรียญเศียรกลับแบบนี้ทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับทางร้านรับซื้อแต่แบบเศียรตรงนะครับเศียรตรงก็คือด้านครุฑกับด้านเศียรต้องหันขึ้นเหมือนกันนะครับก็ใครมีก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคลนะครับเศียรกลับยังไม่ได้รับซื้อนะครับบางคลิปผมเป็นคลิปตอบคำถามคุณดูดีๆก่อนนะครับคุณอย่าเพิ่งเม้นโอ้ยมีเยอะแยะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับดูดีๆก่อนนะครับบางคลิปเป็นคลิปตอบคำถามบางคลิปไม่ใช่คลิปประกาศรับซื้อนะครับเป็นคลิปตอบคำถามนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ดูคลิปก่อนทุกครั้งนะครับก็ถ้าใครมีอะไรก็ส่งรูปมาประเมินราคาที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ